สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม World of Warship กันอีกเช่นเคยแล้วนั่นเอง patch ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้เนี่ยนะครับเป็น patch ที่ 14.11 นั่นเองนะครับซึ่ง patch นี้นะครับจะถูกปล่อยออกมาตอนที่เข้าเดือนธันวานั่นเองนะครับผมนะจริงๆ patch นี้เนี่ยก็มีอะไรหลายอย่างนะครับที่ให้เรานั้นได้ใช้จ่ายแล้วกันนะครับนะพูดได้เลยว่าแม่งเป็น patch แห่งการแดกตังค์นั่นเองนะครับนะรวมถึงกูก็เสียตังค์กับมันด้วยเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไปเข้า point หลักของเรากันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า patch นี้มีอะไรบ้างและกล่องซานต้ามีอะไรบ้างนั่นเองแล้วก็รวมถึงอู่ต่อเรือใหม่ที่มีเรือที่มีชื่อว่าลูซิยงก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันได้นั่นเองนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์และก็ข่าวสารอะไรนะครับที่มันสำคัญสำหรับเกมเปรตนี่เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใน dockyard กันก่อนเลยนั่นเองนะครับ
A few moments later.
คือกูกดมาสักพักแล้วอะ dockyard มันยังไม่โผล่มาให้กูเลยเฮียมึงอยากให้กูดูจริงมั้ย
10 hours later.
เอาล่ะนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในหน้าของ dockyard กันแล้วนั่นเองนะครับนะซึ่งหลังจากที่ stuck loading มาตั้งนานในนั่นเองนะครับผมนะซึ่งใน dockyard เนี่ยนะครับจะมีเรือทั้งหมดนะครับ2ลำนั่นเองนะครับก็คือของเจ้าดูซิยงนะครับกับเรือที่มีชื่อว่า ช่างแม่งแล้วกันนะฮะสำหรับใครนะครับที่เป็นสายเก็บเรือนะครับจากอู่ต่อเรือนะครับหรือว่า dockyard นั่นเองนะครับก็เจ้ารูซิยงเนี่ยนะครับเป็นเรือที่คุณนั้นไม่ควรพลาดกันเลยนั่นเองนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ Battle Pass กันบ้างดีกว่านะครับผมเอาละนะครับเดี๋ยวผมต้องขึ้นเป็น disclaimer ไว้ก่อนเลยเนาะว่าเจ้า Battle Pass เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงกับในนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าคือเมื่อก่อนนะมันตรงเว้ยแต่ว่าหลังจากมันเปลี่ยนมานะครับมันเลยไม่ตรงนั่นเองนะครับแต่ว่า patch นี้เนี่ยมันเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ผมก็เลยไม่มั่นใจว่ามันจะอิงตามนี้หรือเปล่าเนาะซึ่งถ้ามึงแจก super con ขนาดนี้เนี่ยกูบ่นนะเอาจริงๆก็อาจจะมีหลายคนที่จะไม่ได้บ่นมาเหมือนผมก็เถอะนะครับแต่ว่ามันเป็นกล่องเกลือนี่คือกูอยากได้กล่องซานต้าไอ้เหี้ยมึงเอากล่องซานต้าเข้ามาไว้ใน Battle Pass เถอะไอ้เหี้ยคือจริงๆกูอยากได้กล่องซานต้าซะมากกว่านะดีๆอ่ะซึ่งของตามขั้นก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับก็ตามนี้เลยที่ผมค่อยๆเลื่อนไปนั่นเองนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับจะเป็น super container ไอ้มึงจะแจก super con อะไรขนาดนั้นนะฮัลโหลฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ UPDATE NAVIGATOR กันนั่นเองนะครับก็คือในหน้าของกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆกันนั่นเองเนาะอันนี้เนี่ยผมยังเข้าไปดูยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเซิร์ฟไม่มีเปิดให้เข้าไปดูแล้วก็ Christmas tree นะครับอันนี้ก็เป็นต้นไม้นะครับให้เรานั้นได้ไปตกแต่งนะครับซึ่ง reward ก็ตามนี้เลยนั่นเองนะครับ reward ไม่ขึ้นนะโหลอันนี้ก็เป็น reward นะครับที่มันได้ระบุไว้ให้เรานั่นเองถ้าเรานั้นทำเสร็จแล้วนะครับเราจะได้อะไรมานั่นเองนะครับซึ่งการทำมันก็ง่ายมากครับแค่คุณนั้นใส่ของแต่งมันเข้าไปนะครับนี่เลยใส่อย่างนี้เข้าไปนะครับนี่ใส่เข้าไปครับเอาเป็นว่านะครับเฮียอะไรก็ใส่ไปเถอะครับนะเดี๋ยวแม่งก็ได้มาแล้วนั่นเองนะครับนะซึ่งพอเราแต่งจนครบเนี่ยนะครับเราก็จะได้ทั้งกล่องซานต้านะครับแล้วก็กล่องถ่านแล้วก็กล่องธงแล้วก็รวมถึงลายพรางแล้วก็รวมถึงพู่กันกันด้วยนั่นเองนะครับส่วน Premium ก็ได้มาตั้ง 3 วันแล้วก็กล่องซานต้ากันเหมือนเดิมเลยนั่นเองแล้วก็สำหรับใครนะครับที่กลับมาเล่นเนาะใน ช่วงของปีใหม่นั่นเองนะครับก็จะมีกิจกรรมที่เขาแจกเรือให้นั่นเองเนาะแต่ว่าเป็นเรือใน tier 9นั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดเนี่ย5ลำนั่นเองนะครับซึ่ง1เลยนะครับจะเป็นรีเบนโตนะครับของสายอิตาลี2นะครับจะเป็นอิซุโมะของสัญชาติญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแล้วก็3นะครับจะเป็นของริกานั่นเองนะครับหรือว่าจริงๆมันอ่านว่าริกะหรือว่าริกานั่นแหละนะครับเอาเป็นว่าอย่างนั้นแหละเนาะซึ่งเป็นสัญชาติของโซเวียตนั่นเองนะครับแล้วก็อีกสัญชาติหนึ่งนะครับก็คือเซจงนะครับแล้วก็สัญชาติสุดท้ายนะครับก็คือเป็นของเฟล็กเชอร์นั่นเองนะครับก็จะเป็นของอเมริกานั่นเองนะครับส่วนเจ้าเซจงนั้นเป็นของเพนเอเชียนะครับก็คือรวมชาติเอเชียนั่นเองเนาะก็ทั้งหมดนะครับจะเป็น tier 9นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับนะครับใครที่มีเรือทั้งหมดที่ผมพูดไปแล้วนะครับคุณก็จะได้ฟรี XP นะครับจำนวนที่ 225,000 ฟรี XP นั่นเองนะครับสำหรับการที่คุณนั้นมีเรือซ้ำแล้วแล้วคุณก็ได้เป็นฟรี XP กลับมาแทนนั่นแหละมาในส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งกันเลยนั่นเองนะครับก็คือในส่วนของ reward ของเรือแต่ละลำกันนั่นเองนะครับนะซึ่งแต่ละลำนั้นจะได้อะไรกันบ้างนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ต้องขึ้นบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเรือแต่ละลำเนี่ยนะครับในช่วงของบางอีเวนต์ใดอีเวนต์หนึ่งนะครับมันจะมีกิจกรรมมาให้นั่นเองนะครับก็คือเป็น Festival Token นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่นึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราไปดูตามกันเลยนั่นเองเนาะซึ่งหลังจากที่เกมนั้นได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับคุณก็สามารถกดเข้าไปที่ UPDATE NAVIGATOR กันได้เลยนั่นเองนะครับผมพอคุณกดเข้ามาแล้วนะครับคุณก็ไปที่คำว่า Festival Reward นั่นเองนะครับหรือว่า Festival Token เนาะแล้วแต่คนจะเรียกนั่นเองนะซึ่งอันนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์สำหรับคนที่ได้แบบว่ามีเรือแบบโคตรมหากาพย์โคตรเยอะนั่นเองนะครับเพราะว่าเรือแต่ละลำนะครับตั้งแต่ tier 5ขึ้นไปเนาะคุณจะได้ทรัพยากรกลับมานั่นเองนะครับนะซึ่งผมจะขึ้นไปทีละขั้นละกันเนาะซึ่ง tier 5นะครับจะได้อยู่ที่700ฐานนั่นเองนะครับสำหรับ tier 6นะครับจะได้จำนวนที่750ฐานนั่นเองนะครับแล้วก็ tier 7นะครับจะได้อยู่ที่800ฐานนั่นเองนะครับส่วน tier 8นะครับอันนี้จะไม่ใช่ฐานแล้วนะครับจะเป็นเหล็กนั่นเองนะครับหรือว่า steel นะครับสำหรับ tier 8นะครับจะได้อยู่ที่70 steel นั่นเองนะครับแล้วส่วน tier 9นะครับจะได้เป็น80 steel นั่นเองนะครับและ tier 10นะครับอาจจะเป็นในส่วนของการ์ด festival นั่นเองนะครับนะซึ่งการ์ด festival เนี่ยนะครับ5การ์ดจะแลกเป็น Santa Mega Gift Container ได้ 1 กล่องนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับใครนะครับที่มีเรือ tier 10 เยอะนะครับคุณก็เปิดกล่อง Santa แบบว่าเป็นกล่อง mega นะครับแบบว่าแบบสบายๆกันได้เลยนั่นเองเนาะแล้วสำหรับใครที่สงสัยว่าแล้ว tier 11ล่ะมาได้เป็นอะไรก็ tier 11 1ลำนะครับคุณจะได้เหล็กนะครับลำละ 200 นั่นเอง อันนี้เป็นเรือดาวนะครับนะนี่คอนเดนะครับเป็นเรือดาวเนาะถ้าผมกดไปปุ๊บนะผมก็จะได้เหล็กมาแล้วนะครับ200 นั่นเองแต่ว่าผมยังไม่ได้กด collect นะครับแต่ว่าต้องกดก่อนนะซึ่ง tier 11นะครับจะได้เหล็ก 200นะครับตามที่ผมนั้นได้บอกไปนั่นเองนะครับส่วน tier 10นะครับนี่เลยเห็นไหมครับจะได้เป็น festival นั่นเองนะครับแต่ว่าผมเรียกมันว่าเป็น festival card ละกันนะครับซึ่ง festival card นะครับถ้าเราได้มา 5 อันนะครับเราก็จะสามารถแลกเป็น Santa Mega Gift Container ได้ 1 กล่องนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่มีเรือ tier 10 เยอะเนาะก็สามารถที่จะ happy นะครับซื้อกล่องได้พูดได้เลยว่าเยอะอือวูนั่นเองนะส่วน tier 9นะครับนี่อย่าง Butcher นะครับนะนี่ Butcher นะครับเป็น tier 9นะก็กดไปนะครับก็จะได้เหล็กมานั่นเองนะครับก็จะมีสัญลักษณ์บอกนั่นเองนะครับนะ tier 9นะครับจะได้อยู่ที่ 80 เหล็กนั่นเองนะครับแล้วส่วนเป็น tier 8ล่ะ tier 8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 นะครับtier 8ก็ได้อยู่ที่ 70 เหล็กนั่นเองนะครับผมนะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะแลกกันยังไงนั่นเองนะครับซึ่งผมก็กดแลกไปนั่นแหละนะครับเดี๋ยวมันก็ได้มานั่นเองนะครับผมนี่ก็กดแลกไปปุ๊บผมก็ได้เหล็กได้ถ่านได้ Festival Token กลับมาแล้วนั่นเองนะครับเอาละครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นส่วนที่หลายๆ คนนั้นจะต้องป้องตากันมากๆกันเลยนั่นเองนะครับก็คือในส่วนของ Steel Event กันนั่นเองนะครับผมนะซึ่ง Steel Event เนี่ยนะครับเป็นเรือที่พูดได้เลยว่าเป็นเรือที่หลายๆ คนนั้นจับตามองกันมากนะครับโดยเฉพาะเจ้าเรือ Tier 9นะครับที่มีชื่อว่า Valparaiso นั่นเองนะครับนะซึ่งเจ้าเรือ Tier 9อันนี้นะครับเป็นเรือ Tier 9ของเพนอเมริกานั่นเองนะครับก็คือรวมชาติอเมริกานะซึ่งเรือลำนี้เนี่ยนะครับจะถูก add เข้ามานะครับใน Steel Event นั่นเองนะครับจะมีจำนวนเหล็กนะครับที่คุณต้องจ่ายนะครับอยู่ที่ 30,000 เหล็กนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะขึ้นเป็น list ไว้ให้แล้วกันนะครับว่าแต่ละลำเนี่ยนะครับจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับนะซึ่ง Steel Event เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ6ลำกันนั่นเองนะครับก็คือก็รวมเจ้าลำแรกไปแล้วนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะก็คือ Valparaiso นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีทั้ง I5644 นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีทั้งเจ้า l e h a f นั่นเองนะครับนะแล้วก็รวมถึง Hawaii นะครับนะแล้วก็เมนเบอร์นั่นเองนะครับแล้วก็อาคินะครับที่เป็นยามาโตะไฮบริดนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงของ Steel Event เนี่ยนะครับจะมีคูปองนะครับให้ลด 15%แต่ว่าอันนี้ต้องขึ้น disclaimer ไว้ก่อนนะว่าไอ้ลด 15%เนี่ยมันคือลดราคาจำนวนเหล็กของ Steel Event ด้วยไหมซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนั่นเองแต่ว่าแค่รู้ว่ามันมีส่วนลดมาให้นั่นเองนะครับผมเอาล่ะนะครับส่วนในช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของกล่องสุ่มนั่นเองนะครับนะซึ่งกล่องนั้นนะครับจะมีชื่อว่า Santa Gift Container นั่นเองนะซึ่งกล่องนี้เนี่ยนะครับจะมีเฉพาะในช่วงของสิ้นปีเท่านั้นนะครับเฉพาะเดือนธันวานั่นเองเนาะซึ่งปีนี้นะครับจะแตกต่างกว่าปีที่แล้วนั่นเองเนาะซึ่งปีที่แล้วเนาะมันจะมีแค่ 2 กล่องเนาะก็คือเป็น Santa Gift Container กับ Santa Mega Gift Container แต่ว่าปีนี้มันมีเป็น Santa Ultra Gift Container นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยแม่ง rate ออกมันก็เปลี่ยนแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับนะซึ่งทั้งหมด 3 กล่องเนี่ยนะครับสามารถซื้อเป็นเงินจริงได้นะครับซึ่งจะมีแค่กล่องเดียวนะครับที่ใช้เป็น Doubloon เนี่ยซื้อไม่ได้นะครับนั่นก็คือกล่องที่มีชื่อว่า Santa Ultra Gift Container นั่นเองนะครับกล่องนี้เนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะใช้เป็นเงิน Doubloon ซื้อได้นั่นเองนะครับซึ่งต้องใช้เป็น real money ก็คือเงินจริงของท่านเท่านั้นนั่นเองนะครับนะซึ่งในกล่องของ Mega Gift Container กับ Ultra Gift Container เนี่ยนะครับจะมีกล่องแฝงอยู่ข้างในอีกกล่องหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือจะมีกล่องที่มีชื่อว่า Golden Gift Container นั่นเองนะครับซึ่งกล่องนี้เนี่ยนะครับจะมีเจ้าเรือของ Steel Event นะครับทั้ง 3 ลำกันเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Main Burr นะครับแล้วก็อาคิแล้วก็รวมถึงฮาวายนั่นเองนะครับนะเจ้า 3 ลำนี้นะครับจะอยู่ในกล่องของ Golden Gift Container นั่นเอง ซึ่งสำหรับใครนะครับที่เปิดเจ้าเรือพวกนั้นได้ในกล่อง Golden นะครับถือว่าผมก็ congratulation ด้วยนะครับเพราะว่าคุณก็ประหยัดเหล็กได้ไปเยอะกันเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะเจ้ากล่องซานต้าเนี่ยนะครับทั้งหมดที่ผมได้พูดไปนะครับได้มีการสลับเอาเรือเข้าออกกันนั่นเองนะครับนะซึ่งเรือที่โดนถูกถอดออกนะครับจากกล่องซานต้าปีนี้เนี่ยนะครับผมจะเอาแค่เรือคร่าวๆแล้วกันเนาะจะมีทั้งมอลต้านะครับบิสเบนทอมอาตาโกะนะครับลูสเตอร์โยดาชิฮูรอนนะครับแล้วก็รวมถึงดันเคิร์กแล้วก็จริงๆมันมีอีก 7-8 ลำนั่นเองนะครับแต่ซึ่งผมก็เอาสักแค่นี้นะครับเอาที่มันหลักๆก็พอนั่นเองนะครับผมซึ่งเรือที่มันได้ add เข้ามาในกล่องซานต้าเนี่ยนะครับเป็นเรือที่ผมบอกได้เลยว่าปีนี้เนี่ยเป็นเรือที่ยอดฮิตมากนั่นเองนะครับนะเป็นเรือที่หลายๆคนนั้น happy ending มากๆ เป็นเรือที่หลายๆ คนก็อยากได้นั่นเองนะครับนะนั่นก็คือลาปัมป้าครับได้ถูก add เข้ามานะครับแล้วก็รวมถึงไซเบีย แล้วก็เจ้าเรือฮิเดนบาร์นั่นเองนะครับเจ้าเรือฮิเดนบาร์นะครับก็ถูกเพิ่มเข้ามาในกล่องสัตว์คอนเทนเนอร์แล้วก็รวมถึงจริงๆมันก็อยู่ในทุกกล่องซานต้านั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันจะออกไม่ออกอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเองเนาะแล้วก็เจ้าเคมบิดนะครับซูซุยะก็มานั่นเองนะครับนะแล้วก็รวมถึงอินชอนมอนเมาส์อะไรก็มาด้วยนั่นเองนะครับนะเอสกิโมอะไรก็มานั่นเองนะครับเอสกิโมมังกี้อันนั้นก็อาจจะยังกูเล่นอะไรอะไอ้เหี้ย ซึ่งผมดูจากสภาพตัวผมแล้วนะครับที่เห็นสภาพกล่องแซนต้านะครับกับเรืออะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็ดูว่า
กูน่าจะหมดเยอะเหมือนกัน
นะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคลิปเปิดกล่องกันอีกทีหนึ่งนั่นเองเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ให้ทุกคนนั้นได้ไปเตรียมตัวกันเนาะนะสำหรับใครนะครับที่พยายามปั้นเรืออยู่นะครับก็พยายามนะครับสู้ๆผมเชื่อว่าคุณทำได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนไปนะครับก่อนไปแล้วสุดท้ายจริงๆนะครับนะสำหรับใครนะครับที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับตอนนี้ clan ผมก็เปิดรับสมัครนะครับคนนะครับอีกหลายที่เลยนั่นเองนะครับนะสำหรับใครนะที่อยากจะเข้ามาหาเพื่อนเล่นนะครับแล้วก็รวมถึงที่จะฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะครับรวมถึง war clan นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะกดจอยเข้ามาใน Discord แล้วก็สามารถที่จะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ห้อง ticket ตามภาพนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.